อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูสินั่นใคร จากท่านประธานกลายมาเป็นยาจก นี่เธอยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาโดนปลดออกจากตำแหน่งแล้วน่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
สวัสดีครับคุณลูกหมู พวกเราเป็นตัวแทนคณะกรรมการของบริษัทนะครับ
พวกเราได้ตรวจสอบว่าคุณลูกหมูได้ทำการทุจริตและโกงบริษัทจริง
คุณลูกหมูจึงต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งประธานบริษัทจนกว่าคดีจะคลี่คลายครับ
แต่ถ้าในระหว่างนี้คุณลูกหมูมีหลักฐานที่ชี้ชัดว่าคุณลูกหมูไม่ได้เป็นคนทำสามารถเอามายื่นพวกเราได้นะครับ
ใช่ครับ พวกเราจะพิจารณาอีกทีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ออกไปได้ซะก็ดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียใจด้วยนะคะท่านประธาน
คุณปานัน คุณมีอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่จะเข้ามาแสดงความยินดี ที่ท่านประธานโดนปลดจากตำแหน่ง
อย่ามาประชดประชันฉันเลยคุณปานัน แล้วอีกอย่างฉันก็แน่ใจด้วยว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำ
อ๋อเหรอคะ หลักฐานก็เห็นอยู่ชัดๆ ยังไงยังไงท่านประธานก็คงไม่พ้นตารางหรอกค่ะ ขอตัวนะคะ
ฮัลโหลวัน ใช่ ฉันถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้ว ฉันไม่ได้เป็นคนทำ แต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ ก็คงต้องรอให้ความจริงมันปรากฏแหละ ขอบใจนะวันที่เป็นห่วงกัน จ้ะ อันนี้ก็สำคัญ อันนี้
อุ๊ยสายแล้ว หัวหน้าจะว่าไหมเนี่ย เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะรปภใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ สำนักงานใหญ่ส่งมา แล้วคุณเป็น
ฉันชื่อลูกหมูจ้ะ
คุณลูกหมู ลูกหมู อ๋อ คุณลูกหมูประธานบริษัทใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หรอก ก็แค่เคยเป็นน่ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันถูกปลดแล้ว
โดนปลดเหรอคะ แล้วทำไมถึงโดนปลดล่ะคะท่านประธาน
เขาหาว่าฉันโกงเงินบริษัทน่ะ
แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะคะ เออไม่เป็นไรนะคะ ยังไงหนูก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบใจจ้ะ แล้วเธอชื่ออะไรเนี่ย
หนูรปภอามี่ มีอะไรให้หนูช่วย บอกหนูได้เลยนะคะ
จ้า ชื่ออามี่เนาะ อืม งั้นเธอมาทำงานของเธอเถอะ
ค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูสินั่นใคร จากท่านประธานกลายมาเป็นยาจก ชีวิตคนเรานี่มันไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะคะ จะว่าไปสวรรค์ก็เหมือนจะเข้าข้างฉันนะ จากคนที่ฉันไม่ชอบหน้าในวันนั้น วันนี้ตกอับยิ่งกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่า
นี่คุณคะ ไม่มีใครคอยสั่งคอยสอนเหรอคะ ว่าคนล้มอย่าข้าม
นี่ แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย อยากโดนด้วยเหรอ เยรปภ
ฉันกำลังปกป้องท่านประธานอยู่ค่ะ
นี่เธอยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าเขาโดนปลดออกจากตำแหน่งแล้วน่ะ
รู้ค่ะ แต่นั่นมันก็เป็นแค่ชั่วคราวไม่ใช่เหรอคะ รอคดีเสร็จเมื่อไหร่ ท่านประธานจะต้องได้รับความเป็นธรรมแน่นอนค่ะ
เฮ้ยหรอ ฉันจะรอดูแล้วกันนะ ไปละ ไม่อยากเสียเวลากับพวกยาจก ฮัลโหลค่ะ คุณธนบูล เอกสารที่ป้านันแอบเอาไปให้ ลายเซ็นเหมือนมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ยายลูกหมูก็โดนปลดเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณธนบูลก็เตรียมรับตำแหน่งได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมป้านันคนนี้ด้วยนะคะ คุณธนบูลค่ะ สวัสดีค่ะ แค่ปลอมลายเซ็นแค่นี้ นอกจากจะได้เงิน คงได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นอีก <laughs> เรานี่ฉลาดจริงๆเลยปานัน
หืมหลายจริงๆเลยยายคนนี้ คุณลูกหมูเลี้ยงงูพิษไว้ในบริษัทจริงๆด้วย ไม่มีแฮะ
เธอทำอะไรอ่ะ
เปล่าค่ะ พอดีเห็นของตกอะค่ะ เลยจะเก็บใส่ไว้คืนให้ค่ะ
แล้วทำไมไม่บอกฉันก่อน ทีหลังถ้าเห็นว่าของตกก็วางไว้บนโต๊ะสิ อย่ามายุ่งกับลิ้นชักฉัน
ค่ะ ขอโทษค่ะ
ออกไปได้แล้วไป ยังอยู่ครบดี เกือบไปละ
ท่านประธานคะ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่ท่านประธาน ยังจะมาเรียกฉันท่านประธานอยู่อีก
ช่างมันเถอะค่ะ หนูจะเรียกท่านประธานนี่แหละ ว่าแต่เย็นนี้ท่านประธานว่างไหมคะ
อืม ว่างสิ ฉันเก็บของเสร็จแล้ว เธอมีอะไรเหรอ
หนูจะชวนท่านประธานไปกินข้าวนะคะ ไปฉลองกัน
ฉลอง ฉลองอะไรของเธอ ฉลองที่ฉันโดนปลดหรือยังไง
ไม่ใช่หรอกค่ะ เดี๋ยวท่านประธานก็รู้เองแหละ
บอกฉันเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
นี่พวกเธอสุมหัวอะไรกัน ที่นี่ไม่ใช่ตลาดนะ
ไปทานที่ร้านหน้าปากซอยดีไหมคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ
นี่ เธอกล้าเมินฉันเหรอยายรปภ
หนูไม่ได้เมินนะคะ หนูแค่ไม่ได้ให้ค่ากับพวกงูพิษ
นี่เธอพูดอะไรอ่ะยายรปภบ้า อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของแก ก็อย่าสอดรู้สอดเห็นให้มันมาก เดี๋ยวจะตกงานเอาซะเปล่าๆ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ ว่าใครจะได้ตกงาน
ใจเย็น
ท่านประธานหนูไม่เอาคุณไว้แน่ค่ะ
โอ๊ยยายประธานยาจกนี่เหรอ จะทำอะไรฉันได้ แค่ตัวเองยังออกไม่รอดเลย
ค่ะ รอดูแล้วกันนะคะ
จ้า แม่รปภปากดี
คุณปาหนันนี่มันเรื่องอะไรกัน คลิปเสียงคลิปนี้มันหมายความว่ายังไง
คลิปเสียงอะไรกันคะคุณนุก
คุณลองฟังดูเองแล้วกัน
ฮัลโหลค่ะคุณธนบูล เอกสารที่ปานันแอบเอาไปให้ลายเซ็นเหมือนมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ยายลูกหมูก็โดนปลดเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณจะอธิบายเรื่องนี้ไงครับ คุณปาหนัน
ป้าหนันไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณนุก
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ถ้าตั้งใจมันคงจะมากกว่านี้สินะคะ
คุณเตรียมไปแก้ตัวในชั้นศาลได้เลยนะครับ คุณปาหนัน และผมจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการ เพื่อทวงความยุติธรรมให้คุณลูกหมูนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณนุก
คราวนี้คุณลูกหมูก็พ้นผิดจริงๆแล้วนะครับ
ดีใจด้วยนะคะท่านประธาน คุณปาหนัน คุณเตรียมรับผลกรรมที่คุณทำไว้ได้เลยค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ คือหนูโดนสั่งมาอีกทีค่ะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ ขอโทษค่ะ
คุณลุงเป็นอะไรคะ
เฮ้ย ล้มใส่รถหรือเปล่าเนี่ย
อย่าเพิ่งห่วงรถเลย มาดูคุณลุงก่อน
นี่รถส่วนตัวนะเว้ยไม่ใช่รถมูลนิธิหรือถ้าไม่ไหวจริงๆไปจองวัดเลยก็ได้
ทำไมคุณพูดแบบนี้ แล้วถ้าเขาเป็นญาติ เป็นพ่อของคุณ คุณจะทำยังไง
ก็ไม่ยังไงหรอกเพราะเขาไม่ใช่พ่อของฉัน
โหยว่าแล้วทำไมปั๊มทำงานตลอด คุณพ่อล้างรถนี่เอง คุณพ่อคะ คุณพ่อ
อ้าวออมว่าไงลูก
คุณพ่อล้างรถอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ลูกพอดีมันเป็นคราบน้ำพ่อก็เลยล้าง
แต่เมื่อวานคุณพ่อก็เพิ่งล้างเองนี่คะ
ใช่ก็ฝนมันตกพ่อก็เลยล้างใหม่ไงลูกหนูมีอะไรหรือเปล่าลูก
มันเปลืองน้ำค่ะคุณพ่อ เดือนนี้ค่าน้ำเราขึ้นมา2,000แล้วนะคะ
แต่รถพ่อเปื้อนพ่อก็ต้องล้างนะลูกมันเปลืองน้ำขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าคุณพ่อล้างทุกวัน มันเปลืองมากถึงมากที่สุดเลยล่ะค่ะ กว่าหนูจะหาเงินได้แต่ละบาท มันเหนื่อยนะคะคุณพ่อ
ถ้างั้นพ่อออกไปหางานทำหาเงินมาจ่ายค่าน้ำเองก็ได้ลูก
คุณพ่อ คุณพ่อพูดประชดหนูเหรอคะ
พ่อไม่ได้ประชดก็หนูบ่นว่าค่าน้ำมันแพงพ่อก็อยากจะหางานหาเงินมาจ่ายค่าน้ำช่วยหนูไง
คุณพ่อ หนูไม่คุยกับคุณพ่อแล้ว หนูจะไปทำงาน
คนแก่อยู่บ้านไม่มีรายได้ คงจะเป็นภาระกับลูกหลานสินะ
เออโทษนะคะ
ครับผม
คุณออมอยู่ไหมคะ
คุณออม
เจ้าของบ้านหลังนี้อะค่ะ
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันครับพอดีผมเป็นรปภส่วนกลาง
อ้าวเหรอคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ เออนี่ขนมค่ะ ฉันให้
ขอบคุณครับ
งั้นฉันไปก่อนนะคะ
ครับผม
เฮ้ยน้อง
สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีเมื่อกี้แฟนเหรอสวยใช้ได้เลยนี่หว่า
อ๋อไม่ใช่หรอกครับคุณผู้หญิงคนเมื่อกี้เขามาหาคุณออมแล้วเขาใจดีเอาขนมให้ผม
ฮะ หาคุณออม บริษัท LKT Property คิดจะมาแข่งประมูลงานกับฉันเหรอ เฮ้ยน้อง อ่ะพี่ให้20เช็ดรถให้พี่หน่อย
แต่ผมไม่ได้รับเช็ดรถนะครับ
เอาไปเถอะนะ
เอ้าคุณพ่อ ล้างรถเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วลูก เออพ่อได้งานทำแล้วนะไม่ต้องกลัวว่าพ่อจะเป็นภาระหนู
คุณพ่อหนูไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะคุณพ่อเลิกประชดได้แล้ว
พ่อไม่ได้ประชดพ่อได้งานทำจริงๆ
คุณพ่อ อะไรของเขาเนี่ย
ฮะ Messenger รถล้ม เฟิร์นบอกแล้วไงให้เฟิร์นถือมาเองตั้งแต่แรกก็จบแล้ว โอเคค่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ แค่นี้นะคะ
คุณออมครับถ้าบริษัทนี้เขาไม่พร้อมให้เขาสละสิทธิ์ไปเลยก็ได้นะครับ
ออมก็ไม่ใจดำขนาดนั้นหรอกค่ะมันเป็นเรื่องสุดวิสัยและอีกอย่างหนึ่งนะคะกว่าคุณทั้งสองบริษัทจะผ่านเข้ารอบมาได้มันผ่านหลายขั้นตอนมาก ออมว่ารออีกสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งคะคุณธนบูล
ก็ได้ครับคุณออม
แล้วคุณยลดาล่ะคะพร้อมส่งใบเสนอราคาเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะงั้นคุณธนบูลเอาใบเสนอราคากลับไปก่อนนะคะแล้วค่อยมาใหม่พรุ่งนี้
ครับ เสียเวลาจริงๆเลย
เป็นรอพอก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
คุณพ่อ
ออม
คุณพ่อเล่นอะไรคะเนี่ย
พ่อสมัครเป็นรอพอทำงานหาเงินมาจ่ายค่าน้ำไงล่ะลูก
คุณพ่อไหนบอกว่าไม่ได้ประชดไงคะ
ไม่ได้ประชด
เนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าประชด
พ่ออยากหาเงิน
พ่อเถอะค่ะคุณพ่อ หนูยอมแล้วหนูไหว้นะคะคุณพ่อเข้าบ้านเถอะนะคะคุณพ่อยิ่งไม่สบายอยู่หนูจะไม่ว่าคุณพ่อแล้วหนูจะให้คุณพ่อล้างรถทุกวันหนูจะช่วยคุณพ่อด้วยนะคะคุณพ่อ
ก็ได้ หนูพูดเองนะว่าจะช่วยพ่อล้างรถ
จริงนะคะคุณพ่อไปเข้าบ้านกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อต้องโทรบอกบริษัทรปภ.ให้เขาเอาคนมาเปลี่ยนก่อน
อ๋อได้ค่ะงั้นคุณพ่อรีบทานข้าวทานยานะคะหนูเข้าบ้านก่อนนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
ไม่มีหรอกค่ะ เอ๊ะลุงไม่ใช่คนเมื่อวานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หรอกครับลุงเพิ่งมาเข้าเวรวันนี้วันแรก
ค่ะคุณลุง นี่ค่ะหนูซื้อมาฝาก
อ๋อขอบคุณครับ โหของโปรดของลุงเลยนะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
ครับ เอ๊ะ ใครมา
นี่ลุง มีผู้หญิงมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อ๋อ เข้าไปเมื่อกี้เองครับ
ตายแล้ว นี่ลุงมานี่ดิ เร็วๆ ผมรีบ
ครับ ครับ
ไปเช็ดรถให้หน่อย
เออ ลุงไม่ใช่คนเช็ดรถ
อะไรกัน ไอ้รปภ.คนเมื่อวานมันยังเช็ดให้ผมเลย เอา แล้วเช็ดให้สะอาดด้วยนะลุง
สรุปบริษัทที่ชนะการประมูลในครั้งนี้ก็คือ บริษัท ชินซัพพลายค่ะ
<laughs> ไม่น่าเสียเวลาเลยนะครับคุณออม ผมมั่นใจว่ายังไงบริษัทผมก็ต้องได้งานนี้อยู่แล้ว
ขอแสดงความยินดีกับบริษัทชินซัพพลายด้วยนะคะ แล้วก็บริษัท LKT งานหน้าเรียนเชิญมาประมูลใหม่นะคะ
ค่ะ คุณออม
งานหน้าก็คงอด อีกละครับ
เดี๋ยวเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเรานัดเซ็นสัญญากัน
ครับคุณออม
คุณลุง
เฮ้ย
คุณลุง คุณลุงเป็นอะไรคะ
ล้มใส่รถหรือเปล่าเนี่ย
นี่ อย่าเพิ่งห่วงรถเลย มาดูคุณลุงก่อน คุณลุง คุณลุงเป็นอะไรคะ
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ คุณพ่อ
เฮ้ย เรื่องอะไร นี่รถส่วนตัวนะเว้ย ไม่ใช่รถมูลนิธิ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ ไปจองวัดเลยก็ได้
ทำไมคุณพูดแบบนี้ จิตใจคุณทำด้วยอะไร
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ก็นี่มันรถป้ายแดงของฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะไม่ช่วยใครก็ได้
แล้วถ้าเขาเป็นญาติ เป็นพ่อของคุณ คุณจะทำยังไง
ก็ไม่ยังไงหรอก เพราะเขาไม่ใช่พ่อของฉัน
แต่เขาเป็นพ่อของฉัน พ่อ คุณพ่อเป็นอะไรคะ ไปหาหมอก่อนไหมคะคุณพ่อ
พ่อของคุณออม ออม พ่อหน้ามืด
เขาใช้พ่อเช็ดรถให้เขา
ผมขอโทษครับคุณลุง คุณลุงขึ้นรถก่อนเร็ว เดี๋ยวผมพาไปหาหมอครับ
ไม่ต้อง พ่อฉัน ฉันพาไปเองได้ ไปค่ะคุณพ่อ ไปหาหมอค่ะ
คุณออมครับ แล้วเรื่องการเซ็นสัญญาล่ะครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน คนแรงน้ำใจอย่างคุณ จะไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆทั้งสิ้น คุณเฟิร์นคะ งานนี้ฉันให้คุณทำค่ะ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะค่ะ พาคุณลุงไปหาหมอก่อน
นี่ฉันทำกำไร 20 ล้านหลุดมือไปแล้วเนี่ย ฉันฝันไป ฉันฝันไปแน่ๆ
จำไว้นะคะ คนเราอย่าเป็นคนนึกถึงแต่เรื่องตัวเอง นึกถึงแต่สิ่งที่ทำให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ จนไม่เหลือความเป็นมนุษยธรรมเลยนะคะ